อยาก
ไข่ไก่เน่านะ
มันเป็นลูกกับป้าอันมันเป็นไงเดี๋ยวเอาไปกิน
อันมันเดาะแล้วมันเน่าเด้
ไข่จังหัง
เออ ว่าเจนคอเขา
ให้แต่นุ่มชื่อให้ก็ได้ดอกเฮ็ดเวียกแต่ละมื้อ
อยากไก่เน่าให้เบิ่ง
หน่วยดีก็บ่อยาก อยากเงินเน่าฮะ ชี้หน้านะ ตีหัวเท่าเฮ้ย
กี่ด้วยนะ
โอ้
ขึ้นห้านนี่ห้านลุแท้
ขออนุญาตนะครูชกได้สิโตนห่านนี่นะนี่ เนาะ
ว้ายเขาใหม่เดือน
เฮ้ย
นี่นะเขาใหม่เดือน 11 นี่
ทำไมเดือนชีวิต โธ่น้องพี่น้องเนาะ เปิดภาพขึ้นมาจักลมจักแดดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ห้วยห้วยอยู่อุ้ยน้องพี่น้องเนาะเป็นแต่ติดไข่ติดหนาวง่ายแท้เด้ เนาะจังใดก็ต้องขอกราบทักทายสบายดีครับพ่อพี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะโดย
เห็นแต่น้องเบ้ย
เหมียง
เกือบแตะราคากูหมื่นบาทเกือบแตะตาซ่า
ฮะ
4,500ดีดัด40,000 บาท
40,500
43,500 บาท
โอ้ว่าแล้วเคย
อ้าว
ก็เรื่องเกิดว่าชี้ขาดแล้วนะอุกใจเด้อู้
3,500 บาทขายมันก็ได้
โหดโพดเนาะกระโดดละเอียดแท้
40,000กับรถคันหนึ่ง
40,000โอ้ตุ๊จุ่มหดรถจักรให้ข่อยขี่เนาะ
รถผู้แรกของ
เกือบแตะ โอ้ใช่ว่าได้เกือบกับดาวนี่
ป๊อด
โอ้คุยเลยครับมืดครับมืดคุยคุย
ยังคล้ายกว่าบางอันนี้อยู่
เออ
บางนี้มีแกนพริก
เก่นคลิกเลย
ไปจะกินได้แต่ว่า
เอาบาดนี้
ครับมืดเอ้ย
มา
มาเด้อพี่น้องเด้อกินโชบบาดนี้
พ่อโตเลย
ดูเดี๋ยวหมอรุ่มรอมาน่ะเนาะสะใจดีนี่ เออเนาะห่อแน่เนาะ
พ่อได้ต้มได้แกงได้ต้มกบต้มเขียดโอ้
ใช่นี่
แต่หาแต่หอแต่ว่าเลี้ยงว่า
เอามือให้เมียก่อนดิ
กินชมยินเซล
เจ้าก็จะกินบ่ลูกอย่าห้าวลูกอย่าห้าวยังสุด
ขนาดฟองมันยัง ที่ให้แล้วนี่
เมียง
ก็ยังบ่กิน
นี่
ก็ยังอัน
เป็นไงอะอยู่ช่องอยู่ไฉอยู่เลย
ลุกอยู่แต่ด้านเด้อ
นี่ใครอยู่นี่เนาะเฮ้ยบ่นุ่มปะลูกอะยุ่นทิ่มรถ
ต้องเบิ้ลเอาเข่าพี่แล้วก่อนนะ
มันก็หมดแล้ว
จะไปเอาคามก่อน
ตาดูกว่าไปนอนกิน
อันนี้ได้ชีวิตของข่อยแล้ว
อืม ตัวอย่างเมียเด้อชีวิตพอตัวเด้มือเด้อ
เออ
อย่าเมียเด้อ
เดี๋ยวซ้ำละซี่ได้อ้ายยังไม่มีน้ำ
อย่าแล้ว
หมุยน้ำกินนะ
เออน้ำแพ็ค
โอ้ย
โอ้ย น้ำกินแล้วกันนะ
น้ำช่างได้อะคุณ
น้ำชาใช่
ช่าง อยู่บ้าน
โอ้มื้อนี้ยังมีอยู่แซ่บบ่
คุณก็รู้อยู่เลย
ว่ามัน
บ่
บ่ได้น้ำทางข้าวที่เนาะแซ่บได้ส้มๆเค็มก็ว่ากันไป
ใช่ไหม เออ
น้ำทางห้วยเลย
น้ำช่างขวัดในนะนี่ได
โอ้ยคักรถนะ
อืมครับ
คักรถ
ยังไม่ว่าสิ รถไป แต่เอา
ห้วย
อืม
แต่มาไว้กับช่องคุยมันบ่ได้ปีบ่เนาะ
<laughs> มันก็เป็นขี้เล่ไปแล้วเนาะแกไว้หึง
แล้วมัน
นี่กลการของผักใส่ปุ๋ยก็คือผักเขาปลูกเอง
บ่แล้วพักแบบว่ามันเฮามันกระท้อนน้ำรถเด้
บ่
อืมคือเดี๋ยวใช้ตู้เย็นนะ
เฮาใส่กระตารถแล้วมัน
บ่
อืม
กระท้อน ตู้เย็นมันยังแต่
อืมมาเด้อพี่น้องเด้อไปนั่งกินข้าวน้ำกันหึงเด้อ อืม จะแกงเนาะ
เก่าบ่
ข้าว
โอ้ยมื้อเช้านี่ก็ออกจะเป็นไง
อื
ตอนแรงคันบ่อุ่นน่ะบ่เป็นกินน่ะแข็ง
ม อืมอืม
โอ้มันเป็นกินบ่ผักแบบ
เด็ดเนาะ
มันนำมันแล้วมันซ้ำเน่ามัน
มันซ้ำแน่นอนแนวพักใบใส่ตู้
อืมเอากินไหมสาวตา
กินน่ะกิน
กินได้ก่อน
กินแล้วนะ
อื
กินแล้วได้
ม
เฮ็ดให้กินต
เจ็ดมื้อยาวิเอาจกเข่าอ่ะ
ซุป ซุปมีแนวกิน
เออบัวแล้ว
กินค่อยล้าก็กะมีเข่าเอา
<laughs> นี่คือเขินเขินแฮะดีแต่นมอ่า
จังจัง ยังว่าสิเบิ่งนกนะยังบ่เบิ่งจักมื้อนี่ก่อน
ต้มนะปลามันไป
อ่าสาวใต้เอาไข่ไว้ต้มกินนะ
แล้วคอยให้มัน
ไข่นกกระจาบเลยบ่ตะ
อืม
จะเบิ่งไปเกี่ยวข้าวอ้ายเห็นไข่ไก่ตัวมันอันน่ะห่างๆเด้มันเน่ามันเหม็นนะ
อืมเป็นไง
โยกมันละห้อง
โยจนคอเขาอยาก
ไข่ไก่ยังไหม
มันเป็นลูกกับป้าอันมันเป็นไงเดี๋ยวเอาไปกิน
เป็นลูกแล้ว
อันมันเดาะแล้วมันเน่าเด้เฮา
อืมไข่จังหัง
การใช้
เออ ว่าจนคอเขา
อืม
<laughs> อึดแนวยาก
ให้แต่นุ่มชื่อให้ก็ได้ดอกเฮ็ดเวียก
อึดแนวยากอยากไข่ไก่เน่าให้เบิ่ง
แต่ละมื้อ อืม
อ่า
มื้อดีก็บ่ยาก อยากเงินเนาะฮะ
ขึ้นซอยเขา
อืม
เขาอยากไข่ไก่เน่าว่ะให้กูเด้ออ้ายกูเด้อ
วัน
อืม
อ้ายแล้วว่าเนาะภาษาบ้านเฮานะ
มวยงานโอ้อีกโอ้ยต่อจนว่า
ได้เลยแต่นุ่มรวบรวมทำงานโอ
ไปเป็นหา
อืมโอ้
ไปก็ถือกันไปนุ
เฮ็ดได้
ไม่ย่อเขา ไม่ย่อเขาสารไม่ย่อเขาอันเปลือกไป
บ่ใช่
กินเลือดเป็ดอ่ะ ว้าว
บ่เขายาวบ่
อืม
เมื่อกับเมื่อเหมือนมาเอามา
อืม อ๋อมันอยากนะ
ขอยันในตานอนบ่หลับข่อยว่า เมื่อคืนนี้ก็มีคนจักหลุดมาใช่ฮะบ้านอาจารย์มันประกาศอยู่
อือฮึ
อืมอะไรบ่ไอ้
ใส่กับมืออย่างเรียบร้อย หลุดไปเพิ่นประกาศอยู่
แม่นตอนกับพ่อตอนนั้นคอยกับพ่อนั่นอย่างลำทาง อย่างมาแต่
คนอาจารย์
คนเสียแล้วหากผู้ขี่รถน้ำก็ขี่อยู่
จักมันจะใช้ตัว
เราไปเห็นบ้านอาจารย์บ่
อะไร บะหมี่ก็บ่
เพิ่นเห็นผ่านอยู่บ้านอาจารย์เพิ่นว่าย่างมาทางป่าทางดอนขอกินน้ำกินน้ำบ่ต้องให้กินเด้อว่าฉันไปในแจ้ง
แล้วยก มิโช
ทางในบ้าน
โอ้อันยังมีกับมืออยู่
แจ้งเขต
คนหลัก
กับมือกับหยังยังอยู่
หนีเนาะ มันเป็นคนที่บ้าเนาะ
บ่แม่นคนกี่บ้า
คน
หนีคุกหนีคุกหนีตารางไปเฮ็ดหยังผิดแล้วแบบหลุดหลุดไปแล้วว่า
โอ้หลุดจากมือเจ้าหน้าที่และกันได้จากกับมือ
แม่น
เรียนว่าตัวมีโชว์มีหยังเนาะ
ปูนเลยนี่
บ่มีแต่กับมือเพิ่นประกาศคือนี่วัน9 โมง
บ้านเขาคือบ่เงิน
โอ้ยจะบ่ได้ยินดอกมันอยู่ไกลเนาะ
เจ้าอยู่ในคนได้ยินอยู่เนาะ
เหมือนบ้านอาจารย์เนี่ยบ้านอาจารย์แกบ้านข่อยผู้ใด
นั่นในบ้าน
เออ เหมือนอาจารย์บ้านสะพอนใดเอ้ย
นั่นว่า
ก็
เออเสียได้กินฉุกนั่งกินไหมนี่
เออ ยังบายบายห่อนทอก
ยันบ้าน โอ้ยต้องมีบ้านอาจารย์นี่เนาะ
โอ้ยบืดบ้านอาจารย์นะ
มันมีแต่บ้านเดียว
มือหนึ่งสิมีแต่บนเดียวได้โอ้น้องแวบไม่ใช่เด้คือยังเสียนเต้นไปแท้น่ะ หาหน่อไม้มานอยู่บ่ เอ้ยเนาะ
แม่งก่อยห่วงแล้วก่อยห่วงเนี่ยพอขับรถเลย บ่ออกตกเนี่ยอืม
เห็นยังเอ๊บ
อืมอืม
แต่ก็ฮักแก่เลย
เอาแล้วนี่แล้วคนในบ้านจนเป็นพิการเงี้ย
มันใหญ่เนาะเสียชีวิตหน่อยชื่อแล้วกัน
เสียอะไรบ้าง
เสียแล้ว
เออ
เหลือบ่เนาะมันทำใน
คอหัก
บ่ฮักกันรถโบกแล้ว
โอ้มันปลูกอ้อยบ่อยู่หลัง
บุกอ้อย
เออ
เพิ่มแล้วอะไร
มันปลูกอ้อยกับเพิ่นเอารถเนาะ
เอารถ จ้างคนกับร่ำน้อย
คนหนึ่งสองคน
เฮ็ดได้ทุกอย่างอินเดียเนาะ
เป็นไง
ทอดไข่ใส่น้ำแดง
ไม่ใช่
มันแล้วก็สันนิษฐานว่าอื่นชื่อเมนูว่าอย่างไรน่ะ
เอาไข่น้ำแดง
ไข่น้ำแดง
น้ำแดงพิสดาร
น้ำแดงพิสดาร
คือไข่กัน ก็ได้ว่าทอดไข่ ไข่น้ำแดง
ทอดไข่ใช้น้ำสติงเนี่ยแต่นุ่ม
มันมีไข่ ไข่ทิ้งกันอยู่แต่ห้าง
หาให้อยู่เพิ่นบ่ใส่ขี้แฮะ
เจออย่างนี้เนาะเป็นแต่น่ายนะ เอาเดี๋ยวกินส้มกินแซวกินข้าวกินน้ำใส่กันนิดหน่อย อ๋อ ยอมบ่วะตะ
บ่ไหวแล้ว
อ๋อ
ว่ามีแควกว่า โอ้
มีแต่เพชรพี่น้องเอ้ยสาวใต้เท็ด
โอ้ยแบบเราทำมือ
ฮ่า
เอ้ย
โหดโห โหดเอ้าดีดองๆอยู่เนาะ คืนนี้กินฮอดพอว่าคืนนี้เมื่อ ฮะ ฮ่า
แถวกะ บ้านมีแถววะ
คบไปชื่อไหนอุ้ยเขียวอะ
ให้และอื้อ
คบไปชื่อป๊อทุ
อันตรายขนาดเลย
เมียงอะนะ
อะไรวะ คือโหดแต่วะ ชอบ
ลากสองลากสามเขา
เปิดผู้ข้างหลังมันที่ไหน
เนาะ
ลูกชายบ่แม่นผู้เช้าทางหลังนะทางหน้าผู้เช้า
บ่
เช้า มักลิ้นดอกเช้า
สาวยันสาวมากลิ่นชื่นนะเหรอ
โยบัดแต่ผู้ข้างหน้าเลยเดี๋ยวเราสิมันผู้หลังมันเอ็นดีเนาะ
เอ้าเราผู้ขับเราบ่ถึงเด้บ่ถึงคันเร่งรถเนาะ สาวต้าคือเห็นนะลากสามนี่นะ
นาข่อยก็เคยอยู่ เบาจริงเบาจิต เบาเมืองข่อย
สี่คน
รถข่อยเป้เลยนี่คันนี่
อันนี้เลยจะ
เป้เลยเรา
ท้ายเจ้าแล้วว่านั่นนี่เจ้าก็
บ่แต่ข่อยเปลี่ยนแล้วโกงมันตัวนั้นน่ะ ไปโรงเรียนแต่
ได้ของใหม่แล้ว
มันถูกแห้งอะไร
เออ
มัน
ผู้สาวแล้วเคยลากมาแล้วห้าคน
เบื่อผู้ชาวนั้นยังบ่เคยไปใดแต่ว่าหมู่นั่นเด้อมื้อนั้นน่ะไปร่วมทุ่ง
อืม
ร่วมทุ่งบ่ทันแหละ มันลักมาตรงเฮียตอนแรกบัดนี้มาไปที่เป็นจันทร์
เออ เออ
พาอยากเมื่อเคยเมื่อไปลากกันเมื่อว่ะ
เออ
ให้เบาจิตและดังน่ะ ผู้หนึ่งให้ผู้นั่งหน้าเป็นผู้อันครึ่งเขาบิดข้างเล็กจะไปเฮ็ดได้สูตรเลยนะนี่ผู้นั่งให้ก็จับบ่าว
เป็นนะ
เนาะ
บ่ได้แล้วถึงล่ม
โอ้ย
เออ
นะ
เอา เออ เออ เออดูนี่เนี่ยโพไข่เมมันเอ้ย
เออจักคือหยังนี่
จักกินจักอายแท้เลยเนาะ
ลูกข่อยก็ตีแต่บ่เห็นได้นะ
อืม
โอ้หมอนี่บัดดองเป็นแต่บัดเฮ็ด
นั่งบ่เป็น
ยืนเฮ็ดรวยเลี้ยว
เออ
ว่าเพิ่นเคยดองน้ำนั่นเด้
แม่น
มีแต่ดอง
เหมือนเพลแล้วจัก
ไม่ขึ้นก็มีแต่ดองมีแต่ดอง
บ่บ่นุ่มเพลแล้วจักอันแนวดีดเพิ่นน่ะยังอยู่บ่
เอามันออกตบ
อืม
จักยังไม่ตบดอก
อ่า
อันนั้นบัดยืนจึกอยากไปเลยย่างดวกดวกไปเลยน่ะ
อืม
เจ้าต้องซื้อมังอันนั้นแม่ตัวมันมีมังล่อ
เริ่มแล้วเริ่มไปเองได้แล้วก็
เพิ่นย่างบัดอัดเฮือนไว้กันเพิ่นย่างบัด
เออ
โอ้มีหมู่ลิ้นน้ำไปอยู่ก็ให้แล้ว
โหป้า ป้าได้ส่งจนรุดเนาะ โอ้
ชมกันก่อนนี่
โอ้โอ้เฮ็ดเย็บ
กัดเขียวกัดข้างเฮเลยเนาะ
เนาะอ๋อต้องขมุกเข้าใจรอเดียวเนี่ยพูด
หึงเสา
อ๋อได้สิขึ้นต้นเสาบ่น่ะ
เดี๋ยวเขียวออกแล้วนะ
ฮะ
เขียวเริ่มออกแล้ว
ไอ้
เออเจ้าบ่สังเกต
มึงเจ้าบ่สังเกตบ่จัก
แต่ดีให้มันหัวเบิ่งคักๆน่ะขาวๆเลย
เห็นเป็นวันแล้วกันเขียว
ดี
ก็เห็นแต่สองข้าง
มาเบิ่งดู
สองข้างเห็นสีขาวๆสองข้าง
ฮะ เออบางคนมันก็ออกไปทางหน้าเลยน้องมินนี่เพิ่นน่ะขางหนึงทีขางหนึงทีวะ ออกไปที่ประเด็น
นี่คือเล่นครับนี่คือเล่นครับ เล่นครับ เขาผิด
ขอยันนะสัตว์หน้าพ่ออยู่บัดใหญ่มานี่
กระตายนะ
มืดมืด มืด เบิ่งดู
ทางดูทางดู
ดู
ทางเทิงนี่เฮาก็เฮาว่าแถววง
อันนี้อะไรดิอันนี้
นี่นะเห็นมันขาวๆ
บ่เห็น
ลูกข่อยบัดโป่งทั้งรุมก่อน
บ่มียังบ่ปรุง
ทางเทิงบ่มี
ยังเนาะ
ยังบ่มี อันนี้ มีบ่
อ้าวคุณชมเว้ย
ต้มบ่
เอาออกแนมค้างนะมันสิกินนะ บ้าหรือเปล่ากินมะขามอันนี้ติดน้ำยังมอง
ขี้แดกไอ้เนาะ
โอ้
เด็กน้อยครับ ห้อนห้องงู
กินได้หมดเลยหมดเลย
ปอกให้ อม ผู้ดีดอกรังไหลไปดอกเด็กน้อยครับ แต่ผู้ใหญ่ก็จะคิดว่าเดือนเดือนบอกกับบอกตามันนี่
เป็นยา ก้อยก็หุ้มอยู่ได้เด่น
น่ะไว้ได้เลย
โอ้ย
เนาะ
เฮาก็กินนี่ก็เป็นหน่อยยังเป็นไวๆฮอนเทิง
ตำโหดโพดจะตำนะ ยันมีแต่ตะนุ่มในเห็ดอยู่เห็ดกินให้กินเนาะ
โอ้ยมันตรงแล้วเละเลยนะ
พวกเจือแล้ว
บ่
ความบ่หอมเลย
บ่อ้ายเฮ็ดอยู่เฮาก็เฮ็ดกินเองนี่ได้
เฮ็ดพยายาม
ยามผัวบ่อยู่
คนบ่ได้
คันยามผัวอยู่แล้วแม่นให้ผัวเฮ็ด
มีเมื่อคืนนี่ก็
แล้วเป็นตะลวกมีกับต้มไข่นะ
บ่มาเป็นว่าก็มองเฮ็ดกินเองอีก
บ่จะเฮ็ดหาผัวอีก
บ่ได้เฮ็ด
โอ้
เนาะเฮ็ดเป็นหมู่ก็แซ่บ
บ่มาเฮ็ดกินเอง
เนี่ยแบบซี่แล้วเราบ่เคยเฮ็ดน่ะบ่นุ่มเว้ย พี่โลดกินแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้เข้ม ต้มปลาก็ต้มปลาเค็มพอดีพิษกันยอด ทับกินในมันเนาะคักอยู่มัน
มามันแก่นะ
แก่เลย ขามหวานใช่ไหมยัง
บ่เลย
สม
ต้ม
อืม อ๋อ
ถึงนี้ว่าตะอย่าเอาอันเกือบราคาแพงมาคอยเบิ่งแล้วก็เอาอันนั้นมาคอยเบิ่งเอาหยังอิงคอยเบิ่ง
แสนชัยกับสมจิตตีมวย
ฮะ
อ๋อ
ตีอีกแล้ว
เออตีเขากรรมการเหรอ
โอ้เอา
เป็นเหมือนบ่กับนั่นจัง
น่ะ น่ะ
เขาเว้าบ่ยังก็ กับเพิ่นผู้บัวขาวบ่
อ๋อ เออ
บัวขาว
เหมือนบ่กับบัวขาว
โอ้ยาแล้วตีแต่โดนแล้วนะเนาะ สาวต้าเรียบร้อยเนาะคอมันตกเก็ตแล้ว เกลี้ยงแล้วเริ่มสิเกลี้ยงแล้วบัดนี้
ลุก
แหนบกินน้ำบ่ได้ครับ
เพิ่นก็รับ
ต่ออย่างเดียว
มืดห่วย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 มืดห่วยห่วยมืดห่วย
ท้าสองเถื่อนได้ ท้า แถวท้าสองเถื่อน
ตัวดีไว้อยู่ ตัว ต้มไว้หรือเปล่าน้ำมันคือได้ยินเจ้าว่าสิต้มน้ำ
ต้มนะ
ตึ๊บ
ข้าวปรุงนะ
โอ้ยมืดเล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 ยมืดป๊
กวาด อ๋อ ทู
พันลึกได้
เจ็บ
ไก่ตีตัวนี้ได้นักมวย
ไก่ดี ป๊อดชี้หน้านะชี้หน้านะ
หั่นไง
ตีหัวเท่าเฮ้ย
แบบเจ้า
คือ
ป๊อ
เท่าใดเออ
10 ขีดแล้วนะ
ขึ้นห้านนี่ห้านลุแท้
ขออนุญาตนะครูชกได้สิโตนห่านนี่นะนี่ เนาะ
ว้ายเขาใหม่เดือน
เฮ้ย
นี่นะเขาใหม่เดือน11นี่
ทำไมเดือนชีวิต
ตีเดือน11ไก่
<laughs> ไปตีบุญที่สองว่ะ
แม่นไก่ตีตัวนี้ มันยังเฮงแน่น
น้องต้นกล้าติ
ว่าสิ ตัดผมให้เพิ่นอีก ตัดอีกเทื่อหนึง
เอาหลอดหรือแบบอันนี้
บ่แล้วเขาก็เอาทรงแล้วเนาะเขาก็บ่ตัดรอนแล้วเขาก็เปิดข้างขึ้นเปิดงอนจักหน่อย
จงชงกับพวกเรายังตัดแต่น้ำขอบมันฮะ
บ่ เห็นมีทรงเลย
<laughs> เอาอันโอนะโอเด็กนะกลัวบ่เนาะตัดออกมาไปเลย เห็นว่าทรงผมมันน้ำมันยังเพิ่นนั่นนะ น้ำหนังอีสังกอวตาอันหนังญี่ปุ่นญี่ปินอันที่ว่าเด็กน้อยสองคนขี้ดื้ออัน
เอาทรงลง
เออ
ยิงอันบังกับพวกแช ปากกันผู้หนึงแล้วกินเหล้านะลูกบุ้มบุ้มไปนะ
อ่า
นี่เริ่มเฮียนเว้าเฮียนอย่างไรนี่กันเนาะ
อืม
เจ้านี่ว่าขึ้น
จักหน่อย อ๋อโอ้
อย่ากินยามันสิทางปากเอง
เด้อ เอาเฮ็ด
เราจะขี่นะ
อืม
ไปสิเอาเกี่ยวไป
บ่ขามครับ
ไปนั่นมือ
นอนมีแต่นอนแมบเลยเดี๋ยวนี้เพิ่น
เนาะ นอนเมฟ
นอนแมบ
เอ
ยามันก็งอหัวขึ้นลงเลยเป็นตาลับปะมัน
อ
งอหัวขึ้นมาแล้วนะ
เออ
ว้าย
นอนมีวะดิ
นอนแมบแล้ว
พลิกนี่ก็ พลิกจนตำหมู
กิ้งเป็นกิ้ง
พลิกกิ้งไปเรื่อยๆกิ้งไปตำหมูเลยจังอยู่
เออ
โอ้มื้อน่ะเองตั้งวันนี้เองยังไม่นอนเนาะ
เออ
ชอบมึงเพิ่น พลิกไปพลิกไปตำแม่อยู่หันเลยบัด
เออบอกไปเลย
ที่แม่น อยากไปนอนใกล้แม่บ่รู้
คือว่าหั่นแหละเอาแต่สิเป็นเอาแต่สิไปเนาะ
นอนทั้งตะแคงมันเจ็บแขน
ซำนี่มีแฮงแล้วซำนี่ใหญ่เลย
แห้งแล้วใครกว่าตะเกาอยู่
มีแฮงแหละ เริ่มเบาขึ้นเบาขึ้นแล้วก็ใหญ่เราก็เริ่มอุกใจแล้วบัดนี้
เริ่มอุกใจเสียเงินแล้วเนาะ
อุกใจเสียเงินเจ้าอุกใจยันไปตีหูตีคนยันมันไปสูบมาดมกาวแล้วเฮ้ย เนาะเจอบอกบางควบเลยไปเฮ็ดเข้ากลุ่มมั่วสุมไปซั่นเอาอีกแล้วเจ้า
หาโทษให้นะ
เว้นกรรมเลย
ไปเป็นนักมวยผู้ใดเนาะ
เคยอยู่เป็นนักมวย
เป็นนักมวย
เป็นนักมวยก็ยันหาโชคแต่หมู่นะข่อย
เดี๋ยวมันก็สุกแล้วเนาะ
ไปโรงเรียนตีแต่หมู่เอาอีกแล้วพ่อแม่เที่ยได้ขึ้นห้องการข่อยว่า
เดี๋ยวเขาแน่นักมวยไหม เขาแน่นักมวย
เอิ้นชื่อเอา เนต้าตะนุ่มมาอีกเด้อ ผู้ปกครองเท่าต้นกล้าว่าซั่น
ร้าย
เอ้ยเอาอีกแล้ว
นายครูบอก เถียงนายครูอีก
ครูบอกเตะโต๊ะจะครูอีกเอาอีกแล้วข่อย ไว้แล้วโอ้ท้องเพิ่นน่ะยันรั่วอยู่บ้านเนาะยังบ่ได้กินได้มื้อเนาะ
มันจังว่านะสิกินหมดเลย นั่นคือว่าเขาแต่หู
มึงดูแข้งขาเพิ่นน่ะ เนาะ มึงดูจับมึงดูนี่
แข้งขาคือว่าเหี่ยวลงเลย
เหี่ยวเลย
ก่อนยังว่าเป็นขีดเป็นขีดเลยนะมัน
ก็กี่คือเก่าเนี่ยเจ้าชัวเพียกัน
เหี่ยวแล้วมันกันมาแล้ว
เริ่มย่านแล้วเริ่มยืดเลย
ยานแล้ว เริ่มรีบเลยนะ
รีบเข่ารีบเข่าหนังท้องเห็นย่านตัวรัวไอ้แล้วบาน
บ่ครับบ่รอแล้วเนาะ
บ่รอแล้วบาน เนาะมือ
มันเนาะ
หันใจ
อยากยืนแล้วก็อยากเต้นหัน
นั่นน่ะ
ได้ยืนก็มีแต่ดองเจ้าก็เมื่อยเลย
เนาะ
คนนำบ่เมื่อยเลยเจ้าคือผมคนนี้เลยโอ้โอ้ โอ้ โอ้ แค่วคนเลย
คือบอกนั่นเห็นนางรถจ้ะ
นั่งก็ บ่เอาถึกอยู่หั่นเลยบ่ได้เอานะมันออกแล้ว
อย่าแต่มันหักอะติ
เอาอยากเอาแพ้นะออกแพ้ตัวเพิ่นนั่ง ว่าสิตบให้เพิ่น
เป็นอ้าวเนาะโอ้
โอ้
เนี่ยหัวตาเฮาที่ได้เดินทางบ่หรือว่านี่ก่อนบ่
คือข้อยก็ถ่ายคลิปหนึ่งก่อน
อ๋อเนาะเดินทางเด้อพี่น้องเอ้ย
น้องมัวก็บ่อยู่แล้วน้องมัว
บ่อยู่ถ้าไปแล้วไปเวียกไปงานแล้วเนาะเอาเบิ่งเวลานาทีมันสิเข้า3 โมงแล้วพี่น้องเนาะ เพื่อถ่ายคลิปถ่ายหยังเพื่ออวยหน้าอวยตาเข้าบ้านกับช่องเดี๋ยวมันสิค่ำเนาะ สิได้กลับปะบ่นุ่มเพิ่นซะก่อนแล้วฉันบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะนั่งโอ้นั่งล้มกัน กินส้มมะขามแต่กลายเป็นกิน เจียวเพชร ฮ้อนท้องวูวูเนาะ
กำยาครบยาทำลายมืดได้มืด
บ่นุ่มได้ฮู้แล้วเหรอว่างบค่าไฟฟ้ามาเพิ่มมื้อนี้นะ
ว่าแล้วคอยไปเอาขามเนาะ
แล้ว เดี๋ยวบ่ทางเพิ่นแจ้งยอดบ่
ยังบ่พอ ยังหากได้16,000นะ
ฮะ
15,000 16,000
แม่นเด้อบ่
เอาอ่ะ
เป็นเงินบาทนะ เงินบาทนะได้ 15,000 เออ
15,000
เออ เออเอ้ย เอ้ย เออ เออ
หืม
เนาะเออ
มันชาติ
ฮะโอเคฉันเนาะตานุ่มเนาะเบิ่งตะเวนสิคำป้ายเนาะโดยสบายดีเด้อมืดเด้อโดยสบายดีสบายดีเนาะไปฉันพี่น้องเนาะคือใช่ขอตัวเดินทางกลับบ้านกลับซองซะก่อนเนาะผิดพลาดประการใด
ชาติ สบายดี
ขอโทษขออภัยในเวลาเด้อพี่น้องเด้อเอาไทยนี่คือใช่ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย